Channel นี้สนับสนุนโดย ACK Game Topup Center เติมเกมราคาถูกขายบัตรเติมเกมครบวงจรชำระเงินได้ทุกธนาคารเลย True Money Wallet ก็ได้ เติมง่ายเติมไวสะดวกสบายกันไป และที่สำคัญที่สุดที่นี่เขาจดทะเบียนธุรกิจถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองเข้าไปดูที่หน้า Facebook Fanpage ของ ACK Game Topup ก่อนได้ เขารับเติมหลายเกมมากๆเลยนะครับลองเข้าไปสอบถามเขาดูบางเกมโปรโมชั่นมานี่แบบว่าลดถูกลง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะกระหน่ำใจกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะเติมเกมอย่าพลาดเลยนะ เติมที่ ACK Game Topup Center ดีอย่างแน่นอนนะ แอดไลน์ไปเลยก็ได้ที่ ไลน์ at ACK Topup นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ฝากทิมเข้าไปเติมกันด้วยละกันนะครับ เติมคนละนิดคนละหน่อย ถือว่าได้สนับสนุน channel นี้ให้สามารถทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปได้เรื่อยๆ ก็ฝาก ACK Game Top ไว้ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Harry Potter Magic Awakened นะสำหรับคลิปเนี่ยผมจะมาแนะนำการ์ดใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาที่ชื่อว่า OBSCURUS นะซึ่งผมยังไม่ได้หรอกนะแต่ว่าผมก็พยายามที่จะหาข้อมูลจากเซิร์ฟนอกนะครับแล้วก็หาข้อมูลจากเพื่อน channel อื่นๆมาเพื่อที่จะมา present ในคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มมันด้วยนะว่าเราจะได้ไหมถ้าเราได้เราจะมา test กันอย่างละเอียดนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยววันนี้เอาข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนละกันสำหรับการ์ดใบใหม่ใบนี้ OBSCURUS นะครับนะเป็นสาย Dark นะการ์ดสาย Dark Level เก้าเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับการ์ดใบนี้เรามาดู skill กันนะครับตัว skill ของเขาเนี่ยนะจะเป็นการ warp เข้าไปโจมตีทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับ
Acromantula Obscurus.
เฮ้ยแรงมาก นะครับ
Obscurus.
ตามคำบรรยาย skill เลยนะครับผมนะเอ่อตัวเรานะครับจะ warp เข้าไปสุ่มโจมตีศัตรูในวงเวทนะครับเป็นระยะเวลาเออเป็นจำนวนหกครั้งนะครับแล้วก็จะ bomb อีกทีหนึ่งบึ้มนะครับเจ็ดครั้งนะสรุปรวมเป็นเจ็ด damage นะซึ่งหก damage แรกก็จะเป็น Basic Attack นะครับนะ damage up สี่สิบห้านะครับและเอ่อ damage ที่เจ็ด damage บึ้มสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Final Damage นะ damage หก หกสิบสามนะครับซึ่งระยะของ skill เนี่ยบอกเลยว่าไกลสุดจอไกลมากนะครับไกลมากนะครับแล้วก็ตามที่เห็นเลยนะครับ damage ระดับห้าดาวนะ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ damage แรงมากนะครับแรงมากโจมตีเจ็ดฮิตนะครับแล้วก็ warp กลับมาที่เดิมนะผมว่าจุดเด่นของ skill เนี่ยหลักๆหนึ่ง damage นะครับสองคือเวลาเรา warp ไปเนี่ยนะครับผมมันทำให้เราสามารถหลีกหนีหรือหลบหลีก skill บาง skill ได้นะครับเวลาเรา warp ไปอ่ะอย่างเช่นถ้าหากว่าเราโดนฝั่งตรงข้าม Crucio ใส่อะไรแบบเนี้ยอิน Incendio นะ Incendio ใส่เงี้ยเราเราก็ warp ไปโจมตีป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งแล้ว warp กลับมานะฮะไฟก็หายแล้วเป็นต้น นะครับเอาไว้ warp หลบ skill ได้ แต่ผมยังยังไม่ได้การ์ดไงผมก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมี skill อะไรที่หลบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถ้าผมได้การ์ดเมื่อไหร่ผมจะมา test อย่างละเอียดเลยว่ามี skill ไหนหลบได้ skill ไหนหลบไม่ได้ แต่ที่แน่ๆนะครับที่หลบไม่ได้แน่ๆจะเป็น skill โซ่นะครับนี่จะเป็น skill นี้ นะครับ skill เนี้ยหลบไม่ได้ถ้าโดนโซ่รัดนะครับไม่สามารถ warp ออกจากโซ่ได้แน่นอนนะครับแต่ไอ้พวก skill เนี่ย skill เสกลอยแบบเนี้ยนะครับ skill เสกลอยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหลบได้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็น skill เอ่อ นี่ครับไอ้ skill Crucio เนี่ย Crucio เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะหลบได้หรือเปล่านะครับเวลาโดนช็อตช็อตอยู่เนี่ยเราเราสามารถ warp ใช้ skill warp หลบไปได้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นบอลน้ำนะครับ นะ Orb of Water นะครับเนี่ยอันเนี้ยหลบได้ไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอผมได้การ์ดมาก่อนเดี๋ยวจะ test ให้อะไรอย่างละเอียดเลยนะตอนนี้เอาข้อมูลคร่าวๆไปก่อนนะเบื้องต้นผมมองว่ามันมันดีตรงที่ damage หนักและเอาไว้หลบ skill ได้เนี่ยแหละนะครับ นะแล้วก็ระยะไกลแต่มีข้อเสีย มากมากๆเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างดีนะเวลาการ์ดไหนมันมาดีมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อเสียตามมาให้นะซึ่งไอ้การ์ด Orb OBSCURUS เนี่ยนะครับผมมันใช้แค่ค่าไล่ห้าเองนะ เออมันใช้ค่าไล่ห้าเองค่อนข้างน้อยเทียบกับ damage มันถือว่าเป็นเป็นการ์ดที่ damage คุ้มค่าค่าไล่มากๆนะครับแต่จุดอ่อนของมันก็คือเวลามัน warp ไปเนี่ยนะถ้าจะสังเกตมันจะทิ้งร่างเงาไว้เห็นไหมครับ มันจะทิ้งร่างเงาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ศัตรูรู้เลยนะฮะว่าจะ bomb เราตรงไหนเวลาเรา warp กลับมา <laughs> นะเตรียมเตรียมเตรียมรับได้เลยเตรียมรับ damage นะเรา warp ไปโจมตีเขาป๊บแป๊บป๊บแป๊บเสร็จเนี่ยยังไงเราก็ต้อง warp กลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะวางระเบิดเวลาไว้แถวๆนั้นได้นะครับ หรือว่านะเอ่อการที่ warp ไปโจมตี หกเจ็ด hit เนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามสามารถที่จะใช้ summon นะครับมาช่วยหาร damage ได้นะครับมันก็ทำให้ skill เนี่ยเบาลงนะครับเออมันก็มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าหากว่าเล่นแบบตัวตัวและโดนเต็มเต็ม หกเจ็ด ดอกเนี่ยบอกเลยว่าแรงถึงใจนะบาดจี๊ดบาดจี๊ดสำหรับ skill นี้น่าสนใจมากๆนะครับและผมก็อยากได้มากๆเช่นกันนะเออตามไกด์เขาแนะนำว่าให้ใช้กับ deck เบลล่าแล้วก็ deck ของเฮอร์ไมโอนี่เหรอนะครับก็น่าจะได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเอ่อตัว skill ของมันเนี่ยมันโจมตีด้วย base attack นะ basic attack นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้คู่กับเอ่อ Echo Snape ได้ไหม น่าจะได้ น่าจะดีนะ ใช้คู่กับ Echo Snape ซึ่งบวก Basic Attack ให้เต็มๆนะ รวมถึงนะ เอ่อ ถ้าข้อมูลไม่ไม่ผิดพลาดเนี่ยนะครับ เอฟเฟกของ เอ่อ Snape Echo Snape เนี่ยที่โจมตีชิ่งได้เนี่ยนะครับ ได้ผลกับ skill นี้ด้วย อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจเพราะผมไม่ทดสอบเองแต่เขาบอกมานะว่ามันได้นะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเหมาะกับ Echo Snape อยู่พอสมควรนะสำหรับตัวการ์ดใบนี้นะ อืมไปเฮ้ย เราไปสุ่มกันดีกว่าครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะไปเออ มันต้องสุ่มที่ไหนครับ <laughs> เอ้ย มีมีมีผมรู้ ผมรู้นะ ผมรู้ เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย ปึ้งเขาให้นะครับ get card ไปเลยนะครับ มันต้องสุ่มที่นี่ครับนะ มันจะมีที่สุ่มใหม่นะ OBSCURUS ชื่อตามมันเลยนะครับ ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะได้ ที่จะได้นี่เลยนะ skin นะครับ skin ของเกม Time Turner นะ เนี่ย ซึ่ง Time Turner มันมันเป็นการ์ดของ deck ของ deck Snape อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็ใบ้มาอยู่แล้วว่าเหมาะเหมาะกับ deck Snape นะครับ Echo Snape มา ผมมี เอ่อ กุญแจทอเอ้ย กุญแจแดงฟรี ยี่สิบ อันเขาแจกมา <laughs> นะ เรามาดูกันว่า ยี่สิบ ดอก ยี่สิบ time นะครับ เราจะได้ไหมสาธุ ไป สิบ ดอกแรกครับ เพลินๆไป เพลินๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงก่อนครับ เรามาหลอกล่อมันก่อน หลอกล่อตัวเกมก่อนนะ <laughs> ว่าเรามีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ อ่า นี่เราได้อัพอัปเกรดไอ้นี่ครับ ได้อัพเปอร์เซ็นต์นะครับของการ์ด OBSCURUS เป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่โอกาสที่เราจะได้นะ นั่นหมายความว่าเราต้องสุ่มอยู่ประมาณ สองร้อย ครั้ง <laughs> ถึงจะได้แน่นอน <laughs> นะ แต่เปอร์เซ็นต์อย่าไปเชื่อมันมากนะ แล้วแต่ดวงนะ ดวงผมมาวันนี้บอกเลยดวงผมมานะครับรอนวิสลีย์โอกาสได้นะ มีรอนวิสลีย์คูซิโอและอาวาดานะครับ อันนี้การ์ดระดับ Mythic นะครับ Legend ก็ได้เกือบทุกการ์ดละมั้งนะ โอเค อย่าไปสนใจนะครับ เราสนใจ OBSCURUS อย่างเดียว เอามา โอมสิบนิ้วสาวนิ้วมันจะไปเลยสิบครั้ง ดอกแรกมา โอ้โห ม่วง ม่วงสนิท เฮ้ย ได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้พอเลย ข้ามไป ข้ามไป ไม่เอาครับ ไม่เอา ข้ามไปครับ อือหือทำไมทำมันอย่างนี้ ม่วงสี่อัน นะ ม่วงสี่อัน <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อ่ะสิบดอกสุดท้ายครับ อ่า เพื่อนๆครับ ขอกำลังใจให้ผมหน่อยนะ คนละไลค์สองไลค์ ไปสิบอัน วันทูที่เดือนปีร้อยแปดไปเลย เอ้ยเฮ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 ้ยพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นพูดเป็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเต้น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 เอ้ยข้ามเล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 ยข้ามไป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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปเป็นเล่นไป ใช่ไหมใช่ไหมได้อะไร ใช่ใช่ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย ของฟรี ของฟรีได้กันฟรีๆมาแล้วครับ OBSCURUS เย้ วู้ยาฮู <laughs> ยูฮู ยาฮู <laughs> มาแล้วมาแล้ว OBSCURUS มาแล้วโอ้ยของฟรีของเอามามาไหนๆเราก็ได้แล้วเราไป test กันเลย <laughs> ยาฮูนะเราไป test กันเราไป test กันครับ เราไป test กันมา ดูซิ ว่า damage มันจะสักแค่ไหนกันเชียวเรียว อ่ะอันนี้ผม เอ้ยลืม ลืมใส่มาอ๋ออันนี้ผมเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอ test ใหม่นะครับเอาใหม่เดี๋ยวผมขอจัดลงไปใน deck ดีกว่านะถ้าผมจะใช้ deck แฮกริดนะครับถ้าผมจะใช้ deck แฮกริด เออเดี๋ยวก่อนนะมัน อ่ะเอาแฮกริดมาก่อนเอาแฮกริดมาก่อนนะครับลองใช้ deck แฮกริดดูซิว่าถ้าไม่มี Echo Support เนี่ยมันจะแรงไหมนะครับไปะ อืมตื่นเต้น ตื่นเต้น นะครับ อืมแป๊บหนึ่งนะขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบอันนี้อันนี้ไม่ได้เต็มตัวอันนี้ไม่ได้เต็มตัวนะอันนี้ไม่ได้เต็มตัวเลยเออผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับกับความแรงของ อวาด้านะครับเอามาเปรียบเทียบกับความแรงของ ไอ้ ระเบิดนะภูไฟนะครับเอามาเปรียบเทียบกับความแรงของครูซิโอนะครับอ่า เราต้องเปรียบเทียบกันเยี่ยงนี้เอาใหม่ครับไปลุยครับ โดยใช้ deck แฮกิตซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับกับการไล่ spell เลยแม้แต่น้อยแม้แต่เล็กแม้แต่น้อยนะครับป่ะ มาครับ เออผมจะเริ่มจากอ่ะนี่ก่อนละกันนะครับ อาวาด้า บึ้มเข้าให้อาวาด้า damage รวมนะครับสามร้อยสี่สิบสามนะครับ อาวาด้าสามร้อยสี่สิบสามนะครับคูซิโอ บึ๊บ บึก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 แปดร้อยนะครับประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบนะประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่ะต่อไปนะครับ เอ่อไอ้นี่ครับ มาภูไฟครับ บุบบับปุบปับปุบปับปุบปับปึ้ม ห้าร้อยหกสิบนะครับห้าร้อยหกสิบประมาณสามร้อย ห้าร้อยและแปดร้อยตามลำดับนะครับอ่ะต่อไปพระเอกของเราสำหรับงานนี้ครับเอ้ยอย่าเพิ่งตีสิใจเย็นๆเดี๋ยวโถเอ้ยอุตส่าห์เสกมาเอาเลือดเต็มๆมาครับ อ่ะพระเอกของเราครับ ลุย
Obscurus.
ปึ๊บปับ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 โอ้โห เอาจริงๆมันแรงมันแรงไม่เท่าภูไฟนะมัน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 แรงกว่าอาวาด้าที่ยังไม่มี stack แน่นอนนะครับแรงกว่านิดนึงแต่แรงไม่เท่าภูไฟ ภูไฟแรงกว่านะครับ นะ อืมแต่ ห้าร้อยกว่าใช่ไหมเมื่อกี้เอ้ยสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่านะครับแต่ภูไฟอย่าลืมว่ามันใช้ค่าไล่ตั้งเจ็ดอ่ะ นะครับ มันใช้ค่าไล่ตั้งเจ็ด นะครับมันโอเคเลยผมว่ามันดีมันดีอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นสเนปดูบ้างเออ เรามาลองสเนปดูบ้างซิ นะเซตเป็นสเนปดูครับแล้วเราลองไป test กันดูว่าอันนี้นะครับเมื่อใช้ Echo Snap แล้วเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นหรือเปล่าไอ้โผล่มาทันทีเลยจัดไปครับ อ่าตอนนี้เราใช้ Echo Snap นะครับอันนั้นเราได้สี่ร้อยกว่าใช่ไหมลุยครับ
Obscurus.
บับบุบบับบุบบับบุบบับเท่าเดิมครับ <laughs> ไม่ได้แรงขึ้น ไม่เห็นได้แรงขึ้นเลยแกบอก Snap แรงขึ้น <laughs> นะครับ เอาใหม่ไหมหรือว่ามันต้องแบบว่าอืมมันก็พูดยากครับ <laughs> มันก็พูดยากอ่าเดี๋ยวใช้ Echo Snap เออ เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีหลายๆตัวหน่อยนะเพื่อที่มันจะได้ชิ่งกันให้เราเห็นนะครับ เออ ให้แรงขึ้นไม่น่าจะแรงขึ้นครับแต่เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันชิ่งกันให้เราเห็นได้ไหม
Manticore moves. Bombastic bomb.
มา ใช้ skill ไปก่อนครับ มาแล้วการ์ดของเรามาแล้วนะ ชิ่งได้ไหม อ่ะ ปึ๊บ
Obscurus.
มันชิ่งไม่ได้ครับ มันชิ่งไม่ได้โอเคนะครับสรุปว่า <laughs> สรุปว่าใช้การ์ดสเนปมันแรงขึ้นไหม อันนี้ไม่ชัวร์นะเขาบอกมาว่ามันเหมาะกับมันเหมาะกับมันเหมาะกับ Echo Snap แต่ลอง test แล้วไม่ได้แรงขึ้นอย่างที่เห็นเนาะนะแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ดึกเกินไปนะจริงๆอะผมอยากจะลอง test ว่ามันสามารถหลบ skill อะไรได้บ้างเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมชวนเพื่อนมานะครับใช้ skill นี้แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูว่าสามารถเอาไปหลบ skill ไหนได้บ้างนะครับหลบ skill Orb of Water ได้ไหมนะครับ เนี่ยหลบ skill ไอ้คุกน้ำได้ไหมหลบ skill อะไรอ่ะ หลบ skill ไอเนี่ย Incendio ได้แน่ๆนะครับ นะครับ หลบ skill ต่างๆนะ เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมไป test ให้อย่างละเอียดในอีกคลิปหนึ่งเลยนะสำหรับการ์ดใบนี้การ์ดใบใหม่ของเราอาจจะต้องหลายคลิปนิดหนึ่งเออนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บอกได้เลยว่า finale finale ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ